เดี๋ยวผมจะตามหาไอ้เป็ดก่อนครับมันบอกมันถึงแล้วนะฮะน่าจะอยู่ทางนู้นนะครับน่าจะอยู่ทางนู้น
แต่ผมไม่รู้ที่ไหนคือที่ไหนนะครับ
นี่ไงไอ้เหี้ยมึงนัดกูตี 5แล้วมึงมากี่โมงครับคุณดู9 โมง
คือนัดตี 5เพราะผมรู้ว่าพี่จะต้องสายไงผมเลยนัดเผื่อตี 5กับ9 โมงเลข5มันหมุนกลับเป็นเลข9
อ๋อ เดี๋ยวนะ
งง
งงไอ้สัตว์
วัดหน้าแข่งเลยปะ
วัดหน้าใครเสร็จ5 จุดก่อนชนะ
ชนะ
เอาได้
ใครเลี้ยงข้าว
โอเคแพ้เนี่ย
แทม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 อยากใส่ Converse และเข้าไปเตะหน้ามึง หยิบสองตีนและกูก็เก๊กท่าหนึ่ง ฝาก
เพราะไอแอปเนี้ยแอปเดียวอ่ะทำให้ผมต้องตื่น7 โมงอ่ะวันเนี้ยคิดดูดิงงมากงงกับตัวเองจัดเลยคือท้าไก่เป็ดไว้อะครับชื่อเกมว่าเกมยักษ์เนี่ยซึ่งมันเป็นการเลี้ยงยักษ์นะครับก็ว่าทำไมยักษ์ผมแบบตัวเล็กจังเลยยักษ์เล็กๆไอเป็ดก็ขิงจังเลยทำไมยักษ์มันใหญ่ผมก็ถามว่ามึงไปเอาอะไรมามึงไปเอามาจากไหนมันบอกมันไปวัดมานี่คือเหตุผลของการเล่นเกมทำให้กูต้องไปวัดเหรอวะ7 โมงผมตื่นมาผมต้องไปวัดคนงงใช่ไหมแล้วมันเกี่ยวอะไรกับวัดแล้วเกมนี้มันมีอะไรดีแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรยังไงกับวัดไปเพื่อแล้วมีอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมจะขับรถไปวัด5 วัด5 วัด5 วัดไปเจอกันครับทุกคน
I want to know if you want to take it slow. Oh, hop up on my jet and roll to Tokyo.
19 นาทีมึงนัดกูตี 5กูมาถึงตั้งแต่ตี 5แล้วไอ้7 โมงอ่ะวันนี้กูมาถึงตั้งแต่ตี 5แล้วไอ้7 โมงอ่ะวันนี้ตี 5ตี 5แล้วมึงให้กูโหลดยักษ์แลนด์มารอมึงเนี่ยนะที่วัดเนี่ยนะได้เดี๋ยวกูรอโหลดมาเล่นรอมึงแล้วกัน โอเคโอเค แอปอะไรของแม่งวะ อ๋อ
Since the dawn of time,
อะไรอะครับ เนี่ย
every human being who walked this earth has had the spirits of legends concealed within their beliefs. The Yaks became distraught,
เฮ้ย ก็ คือ
so they sought counsel among themselves.
แอปพลิเคชันนี้นะครับมันเป็นเกมนะฮะให้เรานะครับจับยักษ์ซึ่งแต่ละวัดที่เราจะไปเนี่ยมันมีทั้งหมด5วัดนะครับมีวัดสะเกตนะครับวัดอรุณวัดระฆังแล้วก็อีก2วัดนะครับ <laughs> ผมจำชื่อไม่ได้ซึ่งแต่ละวัดเนี่ยการที่เราไปแต่ละวัดเนี่ยยักษ์ที่เราจะเจอไม่เหมือนกันนะครับความสามารถพิเศษของยักษ์แต่ละตัวไม่เหมือนกันนั่นหมายความว่าเราจะเลี้ยงยักษ์อัพพลังให้ยักษ์อัพ skill ให้ยักษ์และเอามาสู้กับเพื่อนได้ในอนาคตนะครับยักษ์แลนด์เนี่ยจะมีระบบกาชานะครับน่าจะไปแบบอารมณ์แบบพอมาวัดนี้ปุ๊บต้องมีการแบบสุ่มกาชาปองนะครับแล้วมันก็จะได้แบบยักษ์พิเศษอาจจะเป็น costume skin หรืออะไรพิเศษที่แบบเฉพาะวัดนี้เท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ยในอนาคตนะครับจะเพิ่มวัดขึ้นไปทุกจังหวัดนะครับในประเทศไทยเนี่ยน่าจะเป็นแบบก็น้องๆคนไหนที่อยากจะลองเล่นก็ลองเข้ามาดูนะครับป่ะนี้มีระบบเช็คอินก็คือเดี๋ยวเราจะเช็คอินนะครับ ว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับนะ ปุ๊บเช็คอินแล้วเช็คอินแล้วได้อะไรอ่ะ500เพชรแดง500เพชรแดงนี่คือเราสามารถเอาไว้ช้อปปิ้งได้นะแล้วเราก็เลือกนะฮะโอ้7,500เลยเหรอเราอยากได้แบบเท่ๆก็คือแบบอารมณ์แบบทศกัณฐ์นี่คือต้องเก็บ 7,500 เพชรนะครับโอเคงั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเดินหายักษ์กันดีกว่า โอเคตอนนี้เราวิ่งขึ้นมาอยู่ข้างบนแล้วนะครับดูจากบริเวณรอบๆมานี่คือบริเวณรอบๆนะฮะ เราอยู่บนวัดแล้วนะครับนี่คือวัดสะเกตนะครับซึ่งข้างบนก็จะมียอดเจดีย์นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนด้วยนะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้นะครับลุงจะทำการตีระฆังก่อนนะฮะเรียกยักษ์ออกมา กูทำเพื่ออะไรวะเนี่ยโคตรเมื่อยเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่บนชั้นบนสุดของวัดสะเกตแล้วนะครับก่อนที่เราจะขึ้นไปจับยักษ์กันนะครับเรากำลังจะขึ้นนะครับนี่คือทางที่เขาป้ายเขาเขียนไว้ว่าทางขึ้นสวรรค์นะครับน่าจะเป็นแบบยักษ์ที่อยู่ในเรื่องแบบรามเกียรติ์อะไรอย่างเงี้ยนะที่อยู่บนสวรรค์ชั้น7นะครับป่ะโหหน้าเยิ้มเลยว่ะนี่คือวิ่งขึ้นบันไดมาประมาณ 40,000 กว่าก้าวนะครับผมไม่ได้แค่แบบเดินนะฮะบางทีก็ต้องมีเหาะ ไม่อยากจะสำแดงอิทธิฤทธิ์อะไรมากมายนะครับเดี๋ยวคนดูจะด่ากูอีกถึงแล้วนะครับตอนนี้อยู่บนยอดเจดีย์ข้างบนแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการจับยักษ์ บุง บุง บุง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 คือในแอปพลิเคชันมันจะมีให้เราเช็คอินนะครับ5จุดถ้าเราเช็คอินเสร็จนะครับในวัดนั้นๆนะครับมันจะโชว์ยักษ์ทันทีก็คือจะมียักษ์โผล่ขึ้นมา1ตัวนะครับแล้วเราก็จับในแอปพลิเคชันมาเดี๋ยวเราลองกันเลยนะฮะ เอาละครับทุกคนตอนนี้เราก็ลงมาข้างล่างแล้วนะฮะไปเช็คอินเรียบร้อยนะครับคือในเกมนี้นะครับมันจะต้องเช็คอิน5จุดถึงจะได้ยักษ์นะอย่างที่ผมบอกไปเดี๋ยวผมจะตามหาไอ้เป็ดก่อนครับมันบอกมันถึงแล้วนะฮะน่าจะอยู่ทางนู้นนะครับน่าจะอยู่ทางนู้น
แต่ผมไม่รู้ที่ไหนคือที่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปถามกันหน่อยว่า
นั่
เขารู้ไหมฮะ
นใครครับ เฮ้ย
เฮ้ยยู
you คนต่างชาติหรือเปล่า you ไม่ใช่คนต่างชาติใช่ไหม
ไม่ใช่
โอเคแล้วกูเป็นใคร
แล้วคุณ เป็น
กูคนอินเดียไอ้สัสนี่ไงไอ้เหี้ยมึงนัดกูตี 5แล้วมึงมากี่โมงครับคุณดู9 โมง
คือนัดตี 5เพราะผมรู้ว่าพี่จะต้องสายไงผมเลยนัดเผื่อ
เดี๋ยว <laughs> ผมรู้พี่จะต้องสายมึงนัดกูตี
ใช่
5 แล้วมึงมา9
ใช่
โมง
ใช่ตี 5กับ9 โมงเลข5มันหมุนกลับเป็นเลข9
อ๋อ เดี๋ยวนะ <laughs> กูงงไอ้สัสกูไปเช็คอินมาแล้วแอปที่มึงให้กูโหลดเนี่ย
งง เออเนี่ยผมกำลังจะไปเช็คคือถ้าผมอยากได้ยักษ์นี่ผมต้องทำไงนะ
อ่ะเนี่ยตามนี้นะครับมันจะมี5จุดให้เช็คอินก็คือจุดนู้นนะครับข้างบนมึงต้องปีนจุดยอดดอยนั้น1จุดนะครับแล้วก็ข้างล่างอีก4จุดแล้วยักษ์จะโผล่ขึ้นมาทันทียักษ์โผล่ปุ๊บเนี่ยมึงก็มาขิงว่ายักษ์มึงเล็กหรือยักษ์มึงใหญ่
อ่ะฮะ อ่ะฮะ อืม อืม
<laughs> แต่กูอะ ยักษ์ใหญ่
ยักษ์ใหญ่อะ
<laughs> ใหญ่ยักษ์เย็ก <laughs> แต่ไข่ใหญ่มาก
ผมยักษ์ผมไม่ใหญ่
<laughs> โอเคครับตอนนี้เราได้3จุดแล้วนะครับตอนนี้เรากำลังเดินเช็คอินนะฮะเหลืออีก2จุดไอ้เป็ด <laughs> มาที่หลังแต่แม่งวิ่งแซงแล้วครับมันพยายามแบบอยากจะเก็บให้ครบก่อนผมนะเป็น1ตัวอ้าวได้จุดหนึ่งแล้วครับ ได้จุดหนึ่งแล้วนะเหลืออีกจุดหนึ่งครับอีกจุดท้ายนะครับก็จะมียักษ์โผล่ขึ้นมาแล้วนะครับก็จะมียักษ์โผล่ขึ้นมาแล้วอีกจุดหนึ่งนะครับคือผมเดินในวัดเนี่ยจนแบบพระเขางงมากเลยนะนี่สำนักไหนวะ <laughs> แต่เอาจริงๆนะถือว่าเป็น1วันสบายๆนะเว้ย
คิดว่าอะไรนะ1 วันอะไรนะ
1วันแบบสบายๆ
ดูเหงื่อมึงได้อยู่สบายนี่ไงครับมาแล้ว
เฮ้ย
ของเราครับมาแล้วมันบอกท่านเก่งมากที่หาข้าพบข้าต้องการทดสอบความรู้ของท่านหากตอบถูกข้าจะร่วมเดินทางไปกับท่าน
เดี๋ยวนะพอครบ5จุดแล้วต้องตอบคำถามเป็นความรู้รอบตัวนะครับวัดสะเกตเดิมมีชื่อว่าวัดสะแก
ตอบคำถามด้วย วัด สแกเฉลยข้อกอเอ้ยถู
วัดสะแก เฮ้ยข้อกอไก่ถูกครับ
ก วัดสะเกตสันนิษฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยใด
พระเจ้าเห่าเปล่าวะ
ไม่ใช่
กรุงศรีอยุธยากรุงรัตนโกสินทร์กรุงสุโขทัยกูว่าอ่ะมึงเอาหนึ่งข้อ
กลัวกรุงศรีแล้วกัน
กูเอากรุงรัตนโกสินทร์อ่ะไปคำตอบที่ว่ากูผิดไอ้เหี้ยไอ้กรุงศรีถูกเหรอโอ้อะไรวะหมดแล้วเหรอ
<laughs> มึงผิดกรุงศรีถูกกรุงศรีถูก ท่านมีความรู้ดีข้าจะให้1,000เพชรแดงเอ้ย1,000
อุ้ยได้ 1,000 เพชรเลย 1,000 เพชรถามว่าเพชรเอาไปทำอะไรได้
สามารถแต่งตัวละครได้แต่งตัวเราได้
แต่งตัวยักษ์ได้นะครับจะมีให้เราเริ่มหายักษ์นะครับตอนนี้ผมกำลังสุ่มนะครับตอนนี้จะมียักษ์โผล่นะครับวางก่อนครับ เฮ้ยยักษ์โผล่ครับเริ่มเกมครับคือจับเลยครับตอนนี้ ไปไหนแล้ววะ อยู่นี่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 ยักษ์อยู่นี่ไอ้วิ่งหนีเหรออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่จับครับเอาต้องโยนต้องโยน ไกลไปไกลไปมันวิ่งหนีครับมันวิ่งหนีไหนอยู่ไหน โดนครับเป็นไงเฮ้ยเป็ดกูจับได้เฮ้ยกูได้ยักษ์แล้วเว้ยเอาแล้วไหนอะเมื่อกี้กูจับแล้วนั่นไปไหนอะอยู่นี่
ไปที่นั่นไปที่ตรงนั้นใช่
แล้วเราไงต่อ
ไปที่พระอบพระอบอันนั้น
แล้ว
เอามึงต้องเล่นตุ๊กตุ๊กก่อน
ต้องไม่เล่นตุ๊กๆด้วยเหรอครับ
ต้องไปเล่นตุ๊กตุ๊กก่อน
มีเกม AR แล้วก็คือเป็น
นี่ครับแต่ของผมนี่รอพระอบนะต้องรอ2 ชั่วโมงครับ
มีมินิเกมนะครับอ๋อโอเคเดี๋ยวผมขอเล่นตุ๊กๆแป๊บนึงนะครับคนดู โอเคครับตอนนี้ผมเปิดพระอบยักษ์ได้แล้วนะครับหลังจากที่เราไล่จับยักษ์เสร็จนะครับยักษ์ก็จะประมาณนี้นะฮะปรึ้ง เดี๋ยวนะ มันต้องรอ2 ชั่วโมงนะครับกว่ายักษ์จะฟักตัวนะฮะ
นี่คือตัวไหน
ตัวสีแดง
อ๋อตัวสีแดงใช่ไหมใช่ใช่ใช่
โอเคงั้นแปลว่ายักษ์เหมือนกันนะครับถ้ามาวัดสะเกตเนี่ยจะได้ยักษ์สีแดงนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปอีก4วัด feel อารมณ์ประมาณเหมือนโปเกมอนนะไป
ใช่ เดี๋ยวเจอยักษ์ผมแน่ยักษ์ไม่มีเพชร
อ๋อ รู้จักยักษ์กูไหม
ทั้งคืนยักษ์อะไร
ยักษ์ยิกยิก
<laughs> ยักษ์อะไรยักษ์ยิก
อยากโดนยักษ์ยิกยิกไหมล่ะ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะไปที่วัดสุทัศน์นะครับก็คือเป็นวัดที่2ที่เราจะไปจับวัดกันจับยักษ์กันนะไม่ใช่จับวัดเดี๋ยวเราจะต้องถึงก่อนไอ้เป็ดนะครับเพราะว่าตอนนี้เป็ดอ่ะมันเพิ่งออกจากที่วัดเดี๋ยวเราจะเช็คอินให้เสร็จก่อนซึ่งในแอปพลิเคชันนะครับมันสามารถบอกเราได้ด้วยนะครับว่าบริเวณใกล้ๆวัดมีร้านของกินที่มันน่าสนใจเข้าแอปยักษ์ดิอยากรู้มีร้านน้ำอะไรน่ากินบ้างเร็ว มึงอ่ะคนดูมึงอ่ะคนดูอ่ะ <laughs> มึงช่วยกูหาหน่อย โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่วัดสุทัศน์แล้วนะครับสัญลักษณ์หลักก็คือเป็นเสาชิงช้านะครับก็เดี๋ยวเราจะให้ไอ้เป็ดนะฮะไอ้โลชิงช้าเป็ดไปเลยเขารู้จักคำว่าโลไหม
โลคือไงงี้ป่ะ
อ่ะทำตัวโลเอาเพลงมา
โดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงตรงเด่นโดดีดง
ไปจับยักษ์ลุยเฮ้ยเอาแล้วว่ะใกล้แล้วครับทุกคนผมต้องแอบเดินมาหลังวัดนะครับเพราะว่าจุดเช็คอินมันน่าจะอยู่หลังวัดป่ะเฮ้ยตอนนี้3จุดมันใกล้ๆกันครับคนดูดูดิเอาจริงถ้าเรารีบวิ่งมันก็เร็วนะนี่ไงผมเจอแล้วไอ้เป็ดมันแอบมาโอ้ว่าแล้วมันหายไปไหนเหลืออีก2อ้าวเช็คแล้วครับผม4จุดแล้วเหลืออีก1จุดครับเหลืออีก1จุด อันนี้คือจุดที่5นะครับตอนนี้ถึงแล้วนะครับตอนนี้ผมกำลังจะวิ่งแซงไอ้เป็ดก่อนนะครับเพราะว่าผมต้องการที่จะได้ยักษ์ก่อนมันเราจะได้ขิงมันได้นะครับเพราะว่ายักษ์กูใหญ่กว่า
นะครับตอนนี้เราก็อยู่จุดที่5 นะครับจุด5นะครับอะไรนี่คือจะแข่งเหรอ
จุดที่5 ครับ กูถึงก่อนมึงกูถึงก่อนมึงครับ ใช่ครับ
ก็มาดิก็มาดิ
ก้าวก็เปิดดิครับมาดิพระองค์ใดได้พระราชทานพระนามวัดนี้ว่าวัดสุทัศน์เทพธาราม
ก็เปิดดิครับ กู4แล้วกันไปกูผิดว่ะ
เห็นไหมกูบอกแล้วรัชกาลจริงๆนะครับรัชกาลที่3นะครับเป็นคนสร้างพระวิหารจนสำเร็จ
อันไหน เฮ้ย มึงรู้ได้ไงอ่ะ
กูเดา นี่ไงเจอแล้วครับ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 หนีหนีหนีเอ้ยมันหนีเข้าถังขยะเพื่อนเฮ้ยโดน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 เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋เจ๊เอ๋โดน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 อะเจ๋ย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 เหรออะเจ๋ยเหรอเฮ้ยทำไมมันจับยากจังวะไอ้เป็ดไอ้เหี้ยเฮ้ยได้แล้วเว้ยกูได้แล้วโอ้โห
เดี๋ยวนึงคือเมื่อกี้จุดเนี้ยทำไมอยู่ๆก็วิ่งมาจะแข่งกันใช่ปะวัดหน้าแข่งกันเลยปะ
วัดหน้าใครเสร็จ5จุดก่อนชนะ
ชนะ
เอาได้
แพ้ทำอะไร
แพ้นะครับก่อนจบคลิป
แพ้เลี้ยงข้าว
โอเคแพ้เลี้ยงข้าวได้กินข้าวฟรีแล้วคนดูเอาดิวัดนี้
ทำไม
ชื่อวัดว่า
วัดโพ
วัดโพ5จุด
แต่ตอนนี้เราได้มา1จุดแล้วนะ
ก็คือเมื่อกี้ได้แล้วหน้าวัดผ่านพอดีนะครับใครครบ5จุดก่อน
อันนี้วัดกันที่ใครได้ยักษ์ก่อน
ได้ยักษ์ก่อนแพ้เลี้ยงข้าว
แพ้เลี้ยงข้าว
จัดไป 3 2 1
จัดไป 2 1 ไป
โทษนะครับ กูถึงก่อนกูบอกเลยกูถึงก่อนไอ้สัตว์ทางไหนอย่างนี้เหรอไอ้เหี้ยมันเข้าทางไหนวะ ไอ้เหี้ยกูถึงก่อนกูจะถึงแล้วข้าวฟรีทางนี้ไอ้สัตว์ กูถึงก่อน
กูครบแล้ว
กูครบแล้ว
ใครจับไว้ก่อน
คำถามคุยแล้ววะรัชกาลที่1ได้พระราชทานพระนามวัดว่าวัดไร่ขิง
ใช่เหรอ
ไม่ใช่วัดโพธารามอยู่ทางทิศใด
เรียบร้อย
ไอสัตว์
ตอบหมดแล้วเฮ้ยได้เห็นแล้วได้เห็นแล้ว
โอ้ยไอเพศไอสัตว์เหนื่อยจัดเลยว่ะ เฮ้ยทำไมกูตอบผิดหมดเลยอะ
เรียบร้อย
ไอสัตว์มันจับได้ก่อน
เลี้ยงข้าว
เหี้ยวิ่งจนแบบไส้กรอกแหนมติดคอแล้วเนี่ยมึงเห็นปะเนี่ย
ตูดีดงละดีโดดีดงละมันเต้น
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่วัดระฆังแล้วนะครับคือถ้าเรามองจากด้วยตาเปล่าเนี่ยอาจจะแบบ ดูมันไกลนะแต่ว่ามันสวยนะครับลองมาเช็คอินดูนะครับว่าจะได้ยักษ์อะไรนะครับผมเช็คอินแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ายักษ์ที่วัดนี้นะครับเป็นสีอะไรอีกหนึ่งฟังก์ชันนะเดี๋ยวเราลองดูกันคือมันจะมีเป็นระบบ AR นะครับถ้าเราไปที่ฟังก์ชัน AR แล้วก็ถ่ายรูปเรานะครับเฮ้ย AR World นี่ครับเดี๋ยวมันจะมีให้เราเอาโทรศัพท์ วางนะครับแล้วก็ยักษ์วางตรงนี้โอเคนี่ไงถ่ายคู่กับยักษ์อวตารได้นะครับก็จะมีหลวงพ่อนะครับอยู่ข้างหลังนะฮะซึ่งวัดระฆังก็จะมีหลวงพ่อนะครับซึ่งมันตรงกันกับในแอปเลยนะฮะการที่เราอยู่ตรงวัดไหนฉากหลังของในเกมก็จะเปลี่ยนไปตามวัดนั้นนะครับซึ่งตอนนี้มีแค่5วัดแต่ว่าในอนาคตจะค่อยๆเพิ่มขึ้นไปนะครับโอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปลุยเก็บนะครับเช็คอินจุดที่5กันนะฮะเดินเลยฮะจากวัดนี้เนี่ยแหละครับเดินไปเรื่อยฝนตกตอนนี้กำลังแบบปล่อยๆแล้วโอเคเรียบร้อยครับเช็คอินจุดที่5ได้แล้วเอาละฮะเดี๋ยวเราจะจับยักษ์ตรงนี้แหละจับไปไหนวะนี่เหรอ เอาโดนครับเรียบร้อยจับใส่ผ้าอบเรียบร้อยนะฮะลมเหมือนโปเกบอลเลยไปต่อกันที่วัดสุดท้ายนะครับวัดที่5นะครับ ถึงแล้วครับวัดอรุณเราก็กำลังจะไปตามหายักษ์นะครับดูว่าในวัดอรุณนะครับจุดเช็คอินทั้ง5จุดนะครับเราจะได้ยักษ์อะไรนี่คือทางเข้านะครับน่าจะเป็นซอยเล็กๆซอยย่อยนะครับเราเข้ามาในซอยนี้นี่คือสภาพก็คือฝนเพิ่งตกเลยนะแอปพลิเคชันใหม่ไปโหลดมาเล่นด้วยเช็คอินตามวัดโอเคอันนี้เราเจออยู่กับน้องนะครับน้องที่รู้จักกันนะก็เดี๋ยวจะใช้มันมาช่วยเช็คอินให้นะครับ <laughs> กูขี้เกียจเดินแล้วเนี่ย ไหนถ่ายรูปให้ใคร
ถ่ายแล้วพี่
ฮะให้กูเตรียมตัวบ้างเหรอ ใจเย็นดิ สี่แล้วตอนนี้เหลือตรงนู้นโอ้โหตรง วิวนี้สวย ดูดิ
จุดไฮไลท์เลย
สวยจัดเหลือจุดหนึ่งครับ
อ้าวเหลือจุดหนึ่งเหมือนกันครับ
อ้าวจุดเดียวกันปะครับ
คนละจุดครับ
กูไปทางนู้นครับ
ครับผมไปทางนี้ครับผม
โอเคเจอกันครับ5 จุดแล้วโอเคตอนนี้มันกำลังถามเรานะครับว่านะปฏิสังขรณ์เสร็จในรัชกาลที่เท่าไหร่รัชกาลที่4นะครับผมตอบไปก็คือถูกต้องด้วยนะวางนี้นะ วางยักษ์เลยครับยักษ์มาแล้วไปไหนไปไหนเอาโดนเฮ้ยจับได้เลยไปเดี๋ยวผมจะไปสรุปทั้งหมดนะครับว่าแอปพลิเคชันนะครับเกมยักษ์แลนด์นะครับมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะไปหาเป็ดนะครับครบแล้ว5ยักษ์นะครับ
ครบแล้วนะครับยักษ์ทั้ง5ตัวครับ
นะ ผมก็ได้แล้วนะครับ5ตัว
รวมตัวเบบี้ตัวแรกด้วยเป็น6
มันอยู่ที่เราเลี้ยงแล้วว่าเราจะเลี้ยงยักษ์แต่ละตัวให้พฤติกรรมของเขาเป็นยังไงคือตอนนี้จะเป็นยักษ์ baby อยู่ก็จะเป็นกลางโตแล้วก็ตัวใหญ่ทีนี้ในพฤติกรรมที่เราเลี้ยงอ่ะเราเลี้ยงให้ฝึกให้เขาอ่านหนังสืออย่างเงี้ยมันก็จะเป็นยักษ์เนิร์ด
ต้อง ออกกำลังเยอะๆ
ยักษ์เล่นกล้ามแล้วก็ให้อาหารหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้นก็คือแอปพลิเคชันนี้ก็อยากจะฝากนะครับทุกคนนะฮะโหลดมาใช้กันเขาเรียกว่าไม่ได้เป็นเพียงแต่การเล่นเกมอย่างเดียวมันยังเป็น
มันคือการแบบส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยให้ทุกคนเนี่ยมาวัดทุกคนจะติดภาพจำการที่มาวัดแล้วมันจะแบบอย่างเด็กๆวัยรุ่นเราจะรู้สึกว่ามาการมาวัดคือน่าเบื่อ
ใช่ มันไม่มีอะไรอ่ะ
มันไม่อะไรมันดูไม่มีอะไรแต่ว่าการที่มาวัดแล้วพร้อมกับยักษ์แลนด์เนี่ยครับจะช่วยส่งเสริมนะครับในการที่ทำให้การมาวัดของคุณอ่ะไม่น่าเบื่ออีกต่อไปนะครับเดี๋ยวในอนาคตนะครับจะมีฮะเป็นตู้กาชาปองครับ
ใช่ ถ้าสมมติตู้นั้นมาแล้วนะผมว่าน่าจะวางอยู่ตรงนี้ของในนั้นเราก็ไม่รู้ว่าอาจจะเป็นอะไรอาจจะเป็นของแรก็ได้หรืออาจจะเป็นของที่แบบ
สำหรับคนสำหรับนักสะสม
มีคุณค่า ใช่ยักษ์แอปพลิเคชันเนี่ยมีนะครับระบบในการก็คือตอนนี้เราหิวใช่ไหมเราก็ search ว่าแบบร้านอาหารใกล้เคียง
ใกล้เคียงมีร้านอะไรที่มันอร่อย
โรงแรมใกล้เคียงคุณอยากทำอะไรล่ะลองดูครับมันจะมีบอกเลยฝากไว้นะครับสำหรับแอปพลิเคชันนะครับ
ยักษ์แลนด์
ยักษ์แลนด์แดนมหัศจรรย์
ใช่เหรอ
<laughs> ยักษ์แลนด์ครับยักษ์แลนด์โหลดมาลองโหลดมาเล่นดูนะครับ
แล้วเอายักษ์เนี่ยมาต่อสู้กันได้ด้วยนะในอนาคต
เฮ้ย feel เหมือนโปเกมอนเลย
จริง ใช่
อ้าวถ้าสมมติว่าคุณเป็นโปเกมอนเทรนเนอร์ผมก็เป็นยักษ์เทรนเนอร์
ยักษ์เทรนเนอร์
เอายักษ์มาเจอกูดิ
ไปเลยยักษ์อรุณฉันเลือกนาย
ยักษ์ฉันก็อยาก
เดี๋ยวไม่ใช่
LyncChannel ขอตัวลาไปก่อน
ก็ขอลาทุกคนไปเพียงเท่านี้ขอตัวไปก่อนแต่ฝากใจไว้ที่ทุกคนเสมอ3 2 1เดี๋ยวโดดแล้วหายไปเลยนะ โดดให้พร้อมกูโดดพร้อมกูโดดพร้อมกู
เอาไป 3 2 1
3 2 1
ยักษ์แลนด์ดินแดนยักษ์สามารถดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play